เป้าหมายคุณอะในความสัมพันธ์อะคุณต้องการรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหน เขียนมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไร คนที่มาเป็นพิษมนุษย์พิษในความสัมพันธ์ ทะเลาะกันพวกเนี้ยมันบ่งบอกถึงทัศนคติได้ค่ะ คนที่เขามีความเป็นผู้นำในตัวนะ ไม่ใช่เขาไม่มีอารมณ์เชิงลบนะคะ แต่มันคือการจัดการอารมณ์ สื่อสารได้ตรงประเด็น เขารู้ไงว่าเขาก็ต้องการผู้หญิงแบบนี้ ซึ่งเราก็รู้ว่าเราต้องการผู้ชายแบบนี้ การมีเป้าหมายชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าจะทำให้คุณเจอคู่แท้ เพราะคนที่เป็นคู่แท้ไม่ใช่ภาระทางความรู้สึกนะคะจำไว้นะ มันไม่ใช่ภาระทางความรู้สึก หากแต่เป็นลมใต้ปีกของกันและกัน ซึ่งคุณก็ต้องเป็นลมใต้ปีกของเขาได้ด้วย เวลาเจอปัญหาคุณสามารถที่จะ support กำลังใจของผู้ชายได้ค่ะ เป็นแบบนั้นนะคะ มันคือการบวกการเพิ่มเติมของกันและกัน แล้วเขาก็จะไม่สนใจกับคนที่ ไม่รู้เป้าหมาย อย่างลีอย่างเงี้ยนะคะลีชอบคนที่ สร้างคุณค่า เมื่อก่อนตอนที่ลีตั้งเป้าหมายใหม่ๆเมื่อ2 ปีที่แล้วลีสงสัยว่าคนที่ เกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าเราเรียนรู้แล้วเราจะเข้าใจว่าสร้างคุณค่ามันไม่ใช่การไป บริจาคทานเยอะๆหรือการสอนคน มันจะเป็นบริบทที่พลังงานหัวใจเขามีความสร้างคุณค่าค่ะคนที่เป็นเหมือนกันกับเราอ่ะ จนเราเป็นแบบนี้ได้อ่ะเราถึงเข้าใจความต้องการของตัวเอง ชัดเจน เพราะฉะนั้นคนที่จะดึงดูดผู้ชายคุณภาพสูงนะคะข้อหนึ่งคือเธอรู้ว่าเธอต้องการอะไร She know exactly what she want นะคะคือรู้ในความต้องการของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร ต้องการความรักที่ไม่ toxic ในความสัมพันธ์ ผู้หญิงบางคน คือหาไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เรียนรู้จิตวิทยาไม่เรียนรู้ที่จะเข้าถึง กฎแห่งชีวิตในสมองหรือว่าในจิตใจของมนุษย์เนี่ยคุณจะไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าคนมีเป้าหมายมันเป็นยังไง แล้ว ผู้หญิงที่ไม่มีเป้าหมายไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก็จะมานั่งสงสัยว่ามีรักที่ไหนทำไมมีทุกข์ที่นั่น มีแฟนทำไมเหมือนมี คนบังคับคือมันสงสัยอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์ สงสัยและเหมือนกับ ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะเราจะมีความสุขในความสัมพันธ์ได้ยังไงอะคะแล้วมันถึงมีที่มาว่าความรักแบบโลกโลก มันก็ต้องทุกข์รักไปก็ต้องทุกข์นะคะมี ผัวเหมือนมีเวรมีกรรมพวกนี้มันเป็นเรื่องสมองทุกคนค่ะถ้าความรักในเชิง ผู้หญิงกับผู้ชายนะ เป็นเรื่องของสมอง บวกกับหัวใจ แต่สมองถ้าคุณเล่นกับจิตวิทยาของผู้คนได้ มันก็จะตอบสนองไปตามจิตวิทยาค่ะเพราะมนุษย์เป็นสมองเป็นคลื่นพลังงานในสมองของคนเรามันก็มีสารเคมี ความรักถ้า ผู้ชายที่ไปมี เลิกลาผู้ชายกับผู้หญิงมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เลิกลาหรือว่าไปมีคนใหม่อะไรเงี้ยเขาไม่ได้ชั่วนะทุกคนมันซึ่งเขามันตอบสนองไปตามเคมีในสมองอะค่ะซึ่งบางทีผู้ชายก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่า control ทำไมผู้ชายเห็นคนที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งหน้าอกโตๆแล้วหันมอง ซึ่งมีเบื้องหลังในสมองคือ มันตอบสนองแบบนั้นอะเพราะฉะนั้นร้อยทั้งร้อยผู้ชายนะชอบผู้หญิงสวยนะคะ สวยสุขภาพดี มันปฏิเสธไม่ได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเรา attract หรือว่าดึงดูดจากกายภาพข้างนอก เมื่อเราดึงดูดคนที่มีคุณภาพสูงหรือว่าคุณภาพต่ำก็ตาม มันชอบผู้หญิงจากข้างนอกนะคะ ข้างในไม่มีใครเห็นเราหรอก แต่เมื่อเราดีจากข้างในนะคะ ภายนอกของเรามันจะทำให้หน้าตาแล้วก็เราจะรักตัวเองอ่ะ การรักตัวเองมันก็จะอยากออกกำลังกาย อยากจะทำให้ตัวเองสวย มันมีแรงขับทางเพศกับตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีความรู้ว่ารู้เธอรู้ว่าเธอต้องการอะไร เขาจะไม่สนใจกับ สิ่งที่ไม่เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิต พวกมนุษย์ toxic มนุษย์พิษ ผู้ชายเป็นพิษแบบเนี้ย พวกขี้หึงแบบเนี้ยนะคะ toxic เขาเรียกว่า toxic relationship นะคะ คนที่ควรเหมาเอาไปเผาทิ้งอ่ะ <laughs> พวกเนี้ยนะคะ ผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคือมี dream อ่ะ มีความฝัน เพราะฉะนั้นลิสนับสนุนนะให้ผู้หญิงทุกคนมีเป้าหมายความฝันนะคะ3กฎโสดยังไงให้เจอคู่แบบเร็วๆนะคะ แล้วก็มีคุณภาพ ดึงดูดคนมีคุณภาพ โสดยังไงให้สำเร็จที่ลีใช้เป็นบริกรรมคาถาของลีเลยคือ มีความฝันเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน และตระหนักว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันอยู่เสมอๆแล้วเราจะมีความฝันมี passion แล้วชีวิตเรามันจะไม่เหงาอ่ะ